สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง BIKERINSPIRE วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับหนึ่งใน บี บี กันสไตล์รัสเซียที่กำลังมาแรงสุดๆในสายสะสมและสายยิงเล่นอย่าง AK สี่สิบเจ็ด CO สอง Steel BB รุ่น Replica รัสเซียที่บอกเลยว่าใครที่ชอบความคลาสสิกความดุดันและความสมจริงต้องถูกใจแน่นอน เริ่มกันที่ตัวภายนอกก่อนเลยรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ใกล้เคียงกับ AK สี่สิบเจ็ด ตัวจริงมากที่สุดทั้งสัดส่วนน้ำหนักและวัสดุโดยโครงหลักทำจากโลหะผสมให้ความรู้สึกหนักแน่นจับแล้วมีความมั่นคง ไม่กองแก๊งเหมือนของเล่นทั่วไป ส่วนพานท้ายและชิ้นไม้ต่างๆถูกทำพื้นผิวให้เหมือนไม้จริงสไตล์อาวุธรัสเซียยุคคลาสสิกเรียกว่าถือขึ้นมาแล้วได้ feel AK แท้ทุกองศา ด้านภายในก็ไม่ธรรมดาเพราะใช้ระบบ CO สอง cartridge ทำให้แรงยิงคงที่ลื่นและตอบสนองดีมากแมกกาซีนรองรับเม็ด บี บี เหล็กให้ความรู้สึกสมจริงทุกจังหวะการยิง ระบบภายในถูกออกแบบมาให้ทนทานดูแลง่าย และมีความเสถียรแม้ยิงต่อเนื่อง ตัวโบลและระบบเคลื่อนที่ต่างๆให้ความรู้สึกเหมือนจับปืนจริงแบบไม่เวอร์เกินไป มาถึงเรื่องประสิทธิภาพ รุ่นนี้ยิงด้วยเม็ด บี บี Steel ทำให้วิถีกระสุนค่อนข้างนิ่งมากระยะยิงมีความเสถียรเหมาะทั้งการยิงเป้าในบ้านและการซ้อมยิงกลางแจ้ง เสียงตอนยิงให้ feel แน่นๆหนักๆแบบที่คนชอบปืนจำลองต้องยิ้มแน่นอน อัตราการกินแก๊สถือว่ากำลังดีใช้ได้หลายแมกกาซีนต่อหนึ่งหลอด CO สอง เรียกว่าเพียงพอสำหรับการยิงสนุกสนุกหรือฝึกความแม่นยำ โดยรวมแล้ว AK สี่สิบเจ็ด CO สอง Steel BB Russian Replica รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความสมจริงเป็นหลักทั้งเสียงการถีบเล็กๆน้ำหนักและวัสดุที่ให้ความรู้สึกใกล้เคียงต้นฉบับ แถมยังเป็นปืนสะสมที่ตั้งโชว์ก็เท่มาก หรือจะใช้ยิงเล่นก็สนุกสุดๆเหมาะทั้งมือใหม่และคนที่เล่น บี บี กันมานานแล้ว ถ้าใครกำลังมองหา บี บี กันสไตล์รัสเซียที่สมจริงทุกรายละเอียด รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าใช้สุดๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจาก BIKERINSPIRE